สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น Honda Civic Dimension นะคะ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเจ็ด ปี ศูนย์ห้า นะคะ แต่ว่าจดปี ศูนย์หก นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ เพียงแสนกว่านะคะ สวยๆตามรูปเลยนะคะ สีก็สวยนะคะ ภายในก็สวยๆนะคะ เป็นเบาะภายในสีครีมนะคะ เครื่องเกียร์ดีมากๆนะคะ ความร้อนนิ่งๆนะคะ แอร์หนาวค่ะ ฝาครอบวาล์วม่วงเอฟเฟกต์นะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ ล้อใหม่นะคะ ปิ๊งปิ๊ง กระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบๆนะคะ ปกติหมดทุกบานนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สนใจดูรถนะคะ ดูรถได้ที่บางใหญ่นะคะ นนทบุรีนะคะ สนใจโทรนัดก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรคุณกบนะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดหาเบอร์โทรไม่เจอนะคะ กดที่ชื่อคลิปได้เลยนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรคำอธิบายขึ้นให้อ่านกันนะคะ รถสวยๆนะคะ Honda Civic Dimension หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี ศูนย์หก นะคะ คลิปนี้ช่องรวมรถมือสอง jk ก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ